เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้เราก็มาคุยกันต่อ ถึงเรื่องของพราหมณ์ คุณประโยชน์ของพราหมณ์ แต่ว่า อย่าไปคิดว่า พุทธ แท้ต้องไม่มีพราหมณ์ไม่ใช่ มันไม่ได้เกี่ยวกันนะ มันไม่ได้เกี่ยวกันพุทธก็คือพุทธพราหมณ์ก็คือพราหมณ์ เพราะเพราะว่าพราหมณ์เนี่ยเขามีมามาตั้งแต่ก่อนพุทธ มีมาก่อน ก่อนที่ พระพุทธองค์จะตรัสรู้แล้ว และพระพุทธองค์ก็คงก็ทรงเป็นพราหมณ์มาก่อน เพราะสมัยนั้นพุทธมันยังไม่มี สมัยนั้นพุทธยังไม่กำเนิด แล้วก็มากำเนิด พุทธเมื่อพระพุทธองค์ตรัสรู้แล้วประกาศ ศาสนาของพระองค์เองต่างหาก อันนี้ก็เป็นพุทธ แต่ว่าไม่ใช่ว่า พิธีกรรมพิธีการต่างๆเนี่ย จะต้องเป็นของของพราหมณ์ทั้งหมดบางทีก็เป็นของพุทธนี่แหละ อย่างเช่นการสวดมนต์การเจริญพระพุทธมนต์ นะการประพรมน้ำมนต์เนี่ย อันนี้ก็เป็นของพุทธ นะ เพราะว่าพระพุทธองค์ก็ยังให้พระอานนท์ประพรมน้ำพระปริตไปให้ทั่วเมืองเวสาลี ใช่ไหม เพราะฉะนั้นอาบน้ำมนต์เอ่ย ปลุกเสกด้วยอิทธิฤทธิ์ด้วย อะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้นะทำได้ ถึง แม้ว่าพระพุทธองค์จะทรงห้ามแล้วแต่ว่า มันเป็นของของเดิมของเก่าของเขาก็สามารถทำได้ มันฤทธิ์มันออกมาเองอะทำอะไรก็ออกมาเองอย่างหลวงปู่ศิลาอย่างเงี้ยนะ อย่างหลวงปู่ศิลาหลวงปู่ตุ่มเนี่ยนะ เขาก็ออกของเขามาเองด้วยด้วยฌานด้วยฤทธิ์ที่สั่งสมมานานแล้ว วันนี้พราหมณ์เนี่ย เขาก็มีประโยชน์ในการทำนายทายทัก รู้ล่วงหน้าเหตุ เหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นก็จะได้แก้ไขและรู้วิธีแก้ไข รู้วิธีแก้ไขตาม ตามที่เขารู้นั่นแหละ ตามที่เขารู้ การทำนายทายทักเนี่ย เรื่องของหมอดูเนี่ยเรื่องของโหรเนี่ย อาตมาก็ดูมาหลายช่องนะ ดูหลายช่องใน YouTube เนี่ย ที่แนวหน้าระดับแนวหน้า สามสี่ ท่านเนี่ยอาตมาดู แล้วก็ ที่ดูไพ่ก็มีดูอยู่หลายท่านเหมือนกัน ดูอยู่หลายท่านเหมือนกันที่เขาใช้ดูไพ่ ก็มาดูเปรียบเทียบกัน แล้วก็ เราก็เชื่อตามคำทำนายนั้นน่ะนะ โดยที่เราไม่ได้ไปดูเองหรอกไม่ต้องเสียกระตุ้งกระตังเพียงแค่กดไลค์ให้เขาเท่านั้นแหละ ว่าเดือนไหนเป็นยังไงเราเราอยู่ในราศีอะไรราศีอะไร ดีร้ายอย่างไร เดือนไหนช่วงไหนให้ระวังเนื้อระวังตัวเราก็ระวังได้ เขาเตือนไว้เราก็เชื่อ ไม่ใช่เป็นของงมงายไม่ใช่เป็นของ อ่าที่ไร้สาระประโยชน์มันมีประโยชน์ทั้งนั้นแหละนะศาสตร์ทุกศาสตร์ เขาร่ำเรียนกันมาตั้งโอ้ก็ศาสนาพราหมณ์เนี่ยเกิดก่อนพุทธอ่ะ โหราโหราจารย์โหราศาสตร์ทั้งเขาก็ เที่ยงธรรม มั่นอ่าเที่ยงตรงนะ เมื่อครั้งที่จะมาตั้งเมืองกบิลพัสเนี่ย มาที่เมืองสักกะเออมาที่ สักกะแล้วที่ป่าสักแล้วอ่ะ ฤาษีผู้เป็น อ่าบำเพ็ญเพียรอยู่ที่นั่น ก็ให้ อ่าเจ้าชายเจ้าหญิงทั้ง ทั้งสี่ห้าหกเนี่ย ได้ตั้งเมืองอยู่ที่นั่นให้ตั้งชื่อว่าเป็นเมืองกบิลพัส เป็นชื่อของ ของฤาษีเลย แล้วฤาษีตนนี้ก็สามารถรู้ ล่วงหน้าได้ เบื้องบนขึ้นไปนี่สิบหกกี่กี่โยชน์ก็ไม่รู้แล้วก็เบื้องล่างลงไปกี่โยชน์ก็ไม่รู้ และป่าบริเวณนั้นก็เป็นอัศจรรย์ มี อ่าเขาเรียกว่าไม้ล้มลู่ ไม้หญ้าไม้อะไรเนี่ยนะไม่เข้าใจเหมือนกัน ล้มลู่ไปเหมือนอย่างกับลมพัด อ่าอธิบายไม่ถูก เมื่อสัตว์วิ่งเข้าไปที่นั่นหนีในพงในพรานหรือว่าหนีสัตว์ร้ายใหญ่ๆที่จะไล่ขบกินเนี่ย เมื่อเข้าไปที่นั่นแล้ว ออกไม่ได้หรอก <laughs> ออกไม่ได้ด้วยเหตุอะไรก็ไม่ทราบนะแต่ว่าก็ปลอดภัยอยู่ที่นั่น เนี่ยเห็นไหม หรือแม้แต่พระพุทธองค์พระพุทธเจ้า ตั้งตั้งแต่สมัยไหนสมัยไหนก็เคยพยากรณ์ คำว่าพยากรณ์ก็คือการทำนายทายไว้นั่นเองแหละ แต่เราใช้คำว่าพยากรณ์ สำหรับพระพุทธองค์ แม้แต่ พระโมคคัลลาพระสารีบุตรเนี่ยก็ ขอให้ได้เป็น อัครสาวกเบื้องซ้ายและก็เบื้องขวา ก็ถูกพยากรณ์ไว้ว่าจะได้มาเป็น เอกอัครสาวก ในสมัยของ ของพระพุทธเจ้าพระองค์เนี้ยนะ นะเขาก็พยากรณ์มาพระพุทธองค์ก็พยากรณ์ หรือแม้แต่พระพุทธองค์สมัยปัจจุบันนี้ก็เคยพยากรณ์ ฉะนั้นพราหมณ์ไม่ใช่ว่าไม่ดีพราหมณ์เขาก็ดีแล้วก็อย่าไป เอาอิงเอาว่า ทำอย่างนี้แล้วจะต้องเป็น จะต้องเป็นอ่า เป็นพราหมณ์ไม่ใช่พุทธแท้โธ่ <laughs> ได้ยินคำคำนี้ขึ้นมาแล้วแหม ไม่ไม่อยาก ไม่อยากว่านะคือคนเราเนี่ย ยังมีกิเลสอยู่เนี่ยพูดอะไรมัน ไม่สิ้นสุดลงได้ เหมือนกันอาตมาก็เหมือนกันพูดไปเนี่ยร้อยคนเนี่ยก็มีคนแย้งได้เยอะแยะนะ เพราะความคิดความ รู้ไม่มันแตกต่างกันไม่เท่ากัน ก็จะมีความคิดความ คิดแย้งได้เยอะแยะ อาตมาก็ไม่ว่าหรอกอยากจะเอา มีโยมเข้ามาพอดีเดี๋ยวหมดหมดเวลาพอดีเอาวันนี้ก็ขอความสุขความเจริญ จงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร